ระยะทางจากบ้านยายถึงวัดศรัทธาภิรมย์ใช้เวลาเดินประมาณสิบห้านาที ยายหิ้วปิ่นโตหนึ่งมือ อีกมือหนึ่งถือคบใต้สองทาง หลานชายหาบสาแหรกเดินตามหลัง อากาศยามเช้าช่างแสนบริสุทธิ์จนเด็กชายคิดตามประสาเด็กว่า เขาควรจะรีบสูดมันเข้าไปเก็บไว้ในปอด ก่อนที่คนอื่นๆจะตื่นมาแย่ง ยายอากาศดีจัง ยายหายใจยาวๆ สูดออกซิเจนเข้าไว้มากๆนะครับ เขาแนะนำ ทำไมต้องทำอย่างนั้น ยายถาม ก็ประ